ครับผมสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาสอนนะครับวิธีการลง BACK UP Windows นะครับผมซึ่งวิธีการลง BACK UP Windows นะครับก็จะมีหลากหลายวิธีนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะจะมา BACK UP Windows นะครับด้วยโปรแกรมอ่า Macrium Reflect นะครับผมเราจะใช้ Macrium Reflect ในการ BACK UP Windows กันนะครับ ซึ่งอุปกรณ์นะครับในการ BACK UP Windows นะครับก็จะมี อ่าสองอุปกรณ์นะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือ อ่าแฟลชไดรฟ์นะครับขนาดสี่กิกขึ้นไปนะครับในการทำตัวบูตนะครับตัว Windows พี อี นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าคนเคยใช้ก็จะรู้กันอยู่นะครับผมเป็นตัวเอาไว้อ่า รันโปรแกรมนะครับในกรณีที่ Windows นะครับในเครื่องนี้นะครับไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เราสามารถให้คอมพิวเตอร์นะครับรัน Windows ที่อยู่ในตัว ยู เอส บี เนี่ยนำมาใช้งานเพื่อที่จะ กู้ข้อมูลนะครับได้เลยนะครับผม รวมถึงเป็นโปรแกรมซ่อมคอมได้เลยนะครับผม อันดับแรกนะครับนี่ครับตัว Windows พี อี นะครับตัวที่สองนะครับจะเป็นฮาร์ดดิสก์พกพานะครับ เราสามารถใช้ที่เป็นตัว ยู เอส บี ขนาด หกสิบสี่กิกขึ้นไปได้เหมือนกันครับแต่ ถ้าเป็นตัวฮาร์ดดิสก์พกพาก็จะดีหน่อยนะครับซึ่ง ฮาร์ดดิสก์พกพามีอยู่ประมาณ สองสาม รูปแบบนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวฮาร์ดดิสก์ธรรมดานะครับ อ่าตัวนี้เป็น เอส เอส ดี นะครับซึ่งตัว เอส เอส ดี เนี่ยจะมีขนาดเล็กและเบากว่านะครับ และทนทานกว่าตัวฮาร์ดดิสก์ธรรมดานั่นเองนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะใช้สองตัวนี้นะครับโอเค อันดับแรกนะครับให้เราทำการปิดคอมคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับผมปิดคอมพิวเตอร์เสร็จปุ๊บให้เราทำการเสียบ ยู เอส บี ตัว Windows พี อี เข้าไปก่อนนะครับผม เสียบเข้าไปเลยนะครับ อ่าเสียบเข้าไปเสร็จนะครับทีนี้นะครับ ให้เราทำการกดเปิดเครื่องนะครับแล้วทำการกด เอฟ เก้า ย้ำๆนะครับจนกว่าจะขึ้น BIOS นะครับผม อ่านะครับ จากนั้นกดเปิดเครื่องปุ๊บจากนั้นกด เอฟ เก้า นะครับตัว เอช พี จะกด เอฟ เก้า นะครับผม แต่ถ้าเป็นอ่ายี่ห้ออื่นนะครับก็จะกด เอฟ สิบสอง นะครับหรือ เอฟ สอง นะครับอ่าพอกดขึ้นอ่าก็จะขึ้นตัว boot menu นะครับผม step ต่อมานะครับให้เราทำการหาชื่อนะครับหาชื่อตัวที่เป็นอ่าตัว ยู เอส บี นะครับซึ่งของผมจะเป็น Kingston นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ Kingston นะครับ ยู เอส บี Kingston จากนั้นให้เราทำการเลือกเป็น Kingston แล้วกด Enter เข้าไป นะครับ จากนั้นรอเวลาสักพักหนึ่งครับตอนนี้คอมพิวเตอร์ก็ทำการอ่านข้อมูลในแฟลชไดรฟ์อยู่นะครับ วันนี้จะจะมาสอนแบบเรียวๆเลยนะครับจะ ให้ดูไปเลยว่า ขั้นตอนใช้เวลานานแค่ไหนนะครับในการแก้ปัญหา นะครับผม ระหว่างนี้ก็รอให้คอมพิวเตอร์อ่านข้อมูลในแฟลชไดรฟ์ โอเคนะครับ หน้าตานะครับ Windows พี อี ก็จะประมาณนี้นะครับผม สามารถ เล่นได้เหมือน Windows ปกตินะครับ ต่อ Wi-Fi ได้เล่นอินเทอร์เน็ตได้นะครับผม สามารถใช้งานแทนในกรณีในยามฉุกเฉินได้เลย นะครับผม อ่าโอเคนะครับผม ทีนี้นะครับ คอมพิวเตอร์ทำการรัน Windows พี อี มาเรียบร้อยครับ ให้เราทำการเสียบตัว อ่า external นะครับ หรือว่า hard disk พกพาเข้าไปนะครับผม ผมจะเป็นหัว Type C นะครับ ก็เสียบเข้าไปเลย นะครับผม โอเคนะครับพอเสียบเข้าไปเสร็จนะครับ ทีนี้เราจะใช้ เรียกใช้โปรแกรมนะครับที่อยู่ใน อ่า แฟลชไดรฟ์ Windows พี อี นะครับ ให้เราทำการกดปุ่ม Start นะครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหานะครับ พิมพ์คำว่า Macrium Reflect นะครับผม หรือเราจะพิมพ์คำว่า Reflect เฉยๆก็ได้นะครับ พิมพ์ว่า ref นะครับ ref นะครับ อ่า จากนั้นก็จะขึ้นมาให้เราคลิกเข้าไป อ่า จากนั้นโปรแกรมก็จะทำการรันนะครับผม ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะทำการค้นหาที่เป็นไฟล์ backup ที่เราได้เขียนไว้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้เจ้าหน้าที่ได้โหลดกันนะครับผม อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับผม ผมได้ทำการทำไฟล์ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ อ่า ต่อมานะครับ วิธีการเรียกใช้นะครับ ให้เราทำการกด Browse Image นะครับ ตัวรูปแว่นขยายตรงนี้นะครับผม อ่ากดเข้าไป จากนั้นนะครับ ให้เราทำการค้นหาไฟล์ที่อยู่ใน external นะครับผม เราอย่าเอาไปใส่ในไดรฟ์ D นะครับ เพราะว่าเราจะทำการเคลียร์ฮาร์ดดิสก์ทั้งลูกเลยนะครับผม นี่เลยคือคือสาเหตุว่าทำไมเราต้องใส่ตัว external เข้าไปนะครับผม เพราะว่าเขาจะทำการ format ใหม่ทั้งลูกเลยนะครับผม เพื่อป้องกันแก้ปัญหา จอฟ้ากลับมาอีกนะครับ อ่า ผมได้ทำการเก็บไฟล์ไว้อยู่ใน อ่า external นะครับ อยู่ข้างในนะครับ ให้เราทำการคลิกหาจนเจอไฟล์นะครับ อ่า ก็จะขึ้นประมาณนี้เป็นชื่อไฟล์ เอช พี นะครับ Windows สิบเอ็ด นะครับ ก็จะบอกวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ที่ผมได้เขียนไฟล์ไว้นะครับ จากนั้นกดคลิกนะครับ หนึ่งครั้งแล้วก็กดโอเคนะครับผม จากนั้นก็จะขึ้นแถบข้อมูลข้างล่างนะครับ เป็นข้อมูลที่ผมบันทึกไฟล์ไว้นะครับ เวลาเท่าไหร่นะครับผม จากนั้นให้เรากดคำว่า restore image นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นลูกศรไขว้นะครับ กดเข้าไปนะครับผม อ่า ของเพื่อนๆนะครับ อาจจะไม่ขึ้น ไม่ขึ้นตัวนี้นะครับ อาจจะเป็นตัวภาษาอังกฤษที่ขึ้นตัวสีฟ้าอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ คลิกตรงนั้นนะครับผม คลิกตรงนั้นแล้วมันจะเด้งขึ้นว่า อ่า ว่าให้เรานะครับ เลือกฮาร์ดดิสก์ลูกไหนนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมลอง โอเคนะครับ พอคลิกเข้าไปครับ มันจะมีให้เพื่อนๆเลือกหนึ่งตัวนะครับ อ่า มีให้เพื่อนเลือกเลือกนะครับ ให้เราเลือกตัวที่เป็น อ่า ได จี ที พี ไดหนึ่งนะครับ ดูดีๆนะครับ แต่อันนี้ผมมีสองไดเนาะ อ่า ตัวนี้เป็น อีกไดหนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะใช้ตัวไดนี้นะครับ อันดับแรกให้เราสังเกตตรงนะครับ มันจะเขียนว่า จี ที พี ไดหนึ่งนะครับ แล้วก็ขนาด เก้าร้อยสามสิบเอ็ด กิกะไบต์นะครับผม อ่า เราจะใช้ตัวนี้นะครับ จากนั้นเราก็กดคลิกเข้าไปนะครับผม โอเคนะครับ พอคลิกเข้ามาเสร็จนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คว่า อ่า ข้างบนข้างล่างเนี่ยตรงกันไหมนะครับผม ข้างบนเนี่ยจะเป็นของไฟล์ที่ผมเขียนไว้นะครับ ว่าขนาดได้เท่าไหร่ ข้างล่างนะครับ จะเป็นไดที่เราจะทำการย้ายข้อมูลลงไปนะครับผม จากนั้นพอเราทำการเลือกเสร็จนะครับ กด next ไปเลยนะครับผม จากนั้นเขาก็จะแสดงข้อมูลนะครับ ว่าจะมีไดไหนบ้าง มีทั้งหมดหกไดนะครับ ที่ทำการแปลงค่านะครับ จากนั้นกด Finish นะครับ จากนั้นรอสักพักหนึ่งนะครับ โปรแกรมก็จะเด้งขึ้นมาว่าคุณต้องการอ่า การ backup ไฟล์นี้ไหมนะครับ ให้เรากดติ๊ก เครื่องหมายถูกนะครับ แล้วทำการกด confirm เข้าไปนะครับ จากนั้นรอเวลานะครับผม คลิปวิดีโอนี้ผมจะไม่ได้ตัดต่อนะครับ โอเคนะครับ ผมจะทำให้แบบทำดูสดๆเลยว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่านะครับเปอร์เซ็นต์นะครับค่อนข้างที่จะขึ้นเร็วนะครับ เร็วกว่าลง Windows ปกติอีกนะครับ ระหว่างนี้นะครับผม ซึ่งถ้าถามว่าวิธีการลง Windows กับการ Backup ตัวไหนดีกว่า แน่นอนครับ Backup ดีกว่านะครับผม ซึ่งมันจะเป็นวิธีที่ง่ายสำหรับที่ บางคนนะครับไม่ถนัดเรื่องการลง Windows นะฮะ การลง Windows ก็ต้องมีการแบ่งบงแบ่งไดร์นะครับผม format ไดร์แบ่งไดร์ใหม่แบ่ง partition ใหม่นะครับผมแต่วิธีการ backup ไม่ต้องเลยครับ เพราะว่ามันจะทำการคัดคัดลอก อีกไดร์หนึ่งมาใส่มาทับอีกไดร์หนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะเหมือนกันทุกประการนะครับผม อ่า จากนี้เราก็รอเวลานะครับผม
I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
โอเคนะครับ ก็ทำการ backup เสร็จเรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะครับ โอเค ห้า นาที จากนั้นกดโอเคนะครับผม กดออกเข้าไปนะครับ กดออกเลยนะครับ กดกากบาททิ้งไปเลยนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็โปรแกรมก็จะทำการ run drive ที่เราทำการเขียนเสร็จนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการกด restart นะครับ กด restart เลยนะครับ กดคำสั่ง restart เสร็จนะครับ จะให้เราทำการถอดนะครับแฟลชไดรฟ์ออกนะครับ ถอดฮาร์ดดิสก์ออกนะครับ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ backup เสร็จเรียบร้อย จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอกันนะครับ อ่า เครื่องอาจจะเปิดนานนิดนึงนะครับผม เพราะว่าเป็นการเปิดเครื่องครั้งแรกหลังจากทำการกด backup นั่นเองนะครับผม เพื่อที่จะตรวจสอบความเข้ากันได้ด้านฮาร์ดแวร์นะครับผม
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything.
I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.
I'm back, you know that I never left. I got tracks and some music that you never guess. I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do, I'm like a weapon. I'm not sharp as many, but got heart, I'm ready to change scars to envy, to win large and plenty. I like to play fast, never change back. Calling, calling out, I'll pay back, 'cause I'm great at that, oh. You cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.
ถ้าหากเครื่องเปิดนานไม่ต้องตกใจไปนะครับ เพราะว่าเป็นการเปิดเครื่องครั้งแรกนะครับ อาจจะจอดำนานนิดหนึ่งนะครับผม ระหว่างนี้เราก็ รอไปนะครับ อ่า
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you You're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to
โอเคนะครับ เครื่องก็เปิดติดเรียบร้อยนะครับผม ก็พร้อมใช้งานนะครับผม แต่ก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราต้องทำการเปลี่ยนชื่อเนาะนะครับผม เพราะว่า มันยังเป็นชื่อคอมพิวเตอร์ เครื่องของผมอยู่นะครับ ซึ่ง บางคนนะครับ อาจจะไปลงที่คอม ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า นะครับ จากนั้นเราก็ต้องไปแก้ไขในตรงชื่อกับคอมพิวเตอร์ ของแต่ละท่านเลยนะครับผม ระหว่างนี้ก็รอให้โปรแกรมนะครับทำงานนะครับผม โอเคนะครับ เครื่องนี้ผมตั้ง Run Orbit Desktop ไว้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็รายงาน Inventory นะครับ อ่าผมก็กดปิดไปนะครับ แต่ถ้าหากใครนะครับ ไม่ต้องการให้ Orbit Desktop เด้งขึ้นมานะครับ เราต้องทำการ กดคลิกขวานะหรือว่ากดปุ่ม Windows R นะครับผม Windows R แล้วกด Shell Start นะครับผม กดตกลงนะครับผม จากนั้นกดลบนะครับ Orbit Desktop ออกไปนะครับผมแต่เครื่องนี้ผมจะตั้งให้รันอ่า Orbit ไว้นะครับ จะได้ง่ายต่อการเข้าสู่ระบบนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะให้เจ้าหน้าที่นะครับเข้าไป ตั้งเปลี่ยนชื่อคอมพิวเตอร์ของแต่ละท่านนะครับ เข้าไปที่แผงควบคุมนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับเลื่อนลงมานะครับ กดคลิกเข้าบัญชีผู้ใช้นะครับ จากนั้นกดเปลี่ยนชื่อบัญชีผู้ใช้ของคุณนะครับผม ซึ่งคอมเครื่องนี้ผมก็ จะยังไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่อง ศูนย์สอง ถูกต้องแล้วนะครับผม แต่ถ้าหากผู้ดูแลนะครับ จะใช้ชื่อไหนนะครับ ก็จะเป็น user อ่า user ศูนย์สี่ อะไรก็ว่าไปนะครับ กดเปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับผม พอเปลี่ยนชื่อเสร็จนะครับ ก็ ระบบจะเด้งขึ้นมานะครับผม ซึ่ง จุดจุดที่สองครับ เราจะทำการเปลี่ยนชื่ออีกที่หนึ่งนะครับผมเป็นสองชื่อนะครับ คลิกขวาที่ พี ซี เครื่องนี้นะครับคลิกขวา อ่าแล้วก็เลือกคุณสมบัตินะครับ จากนั้นมันจะมีคำว่าเปลี่ยนชื่อ พี ซี นะครับผมกดเปลี่ยนชื่อตรงนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ แต่ว่าต้องไม่ทับกับชื่อที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับ ของผมนะครับจะเป็น user แล้วก็ใส่ขีดนะครับ เมื่อกี้ผม space bar เฉยๆนะครับ ก็ศูนย์สองอะไรก็ว่าไปก็กดถัดไปนะครับผม อ่าพอกดถัดไปเสร็จเครื่องก็จะบังคับให้เรา restart นะครับผม อ่าแล้วก็กดคำสั่ง restart ไป อ่าจากนั้นคอมพิวเตอร์ก็ จะทำการ reboot นะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่ออะไรให้เรียบร้อยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของขั้นตอนต่อมานะครับผม ก็จะเป็นส่วนของตัว Microsoft Office นะครับ ถ้าเรากด Microsoft Office ตัวไหนก็ได้เป็น Excel ก็ได้นะครับผม ผมจะรัน Excel ขึ้นมานะครับผม จากนั้นให้ใส่ตัว อ่า user mail เข้าไปนะครับผม user mail นะครับ โดยทำการกดลงชื่อเข้าใช้นะแล้วผมก็จะเด้งเข้ามา แล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้บัญชีนะครับผม อ่ากดลงชื่อเข้าใช้เสร็จนะครับ อ่า แล้วก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ แต่ละท่านบัญชีอะไรนะครับผม จากนั้นกดถัดไปนะครับ เพื่อใส่รหัสผ่านนะครับผม จากนั้นกดลงชื่อเข้าใช้นะครับ จากนั้นกดตกลงนะครับ จากนั้นกดเสร็จนะครับ แค่นี้เองนะครับ วิธีการ Backup Windows ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แค่นี้เองครับ ก็ถือว่าคอมพิวเตอร์ก็ออนไลน์ปกตินะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ